Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ หลังจากเว้นไว้ 2 วันเนอะวันเสาร์ก็เป็นรายการผู้ประกอบการวันหยุดหรือ Weekend Entrepreneur แล้วก็วันอาทิตย์ก็เป็นรายการ My Books นะครับ ขอกลับมาที่หนังสือเล่มนี้อีกนะครับ 1000 plus Little Habits of Happy Successful Relationships ของคุณ Mark and Angel Chernoff นะครับ วันนี้บทที่จะนำมาฝากคือบทที่ชื่อว่า Six Things Every Couple Should Stop Doing คือ 6 สิ่งที่คู่ชีวิตเนี่ยควรจะหยุดทำได้แล้ว เริ่มต้นกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างที่มันทำให้ความสัมพันธ์ของคู่เราเนี่ย มันแย่ลงนะครับ อันที่1เขาบอกว่า ยุ่งเกินกว่าที่จะมีเวลาให้กับมีเวลาซึ่งกันและกันเนี่ย ผมเข้าใจนะโลกเดี๋ยวนี้ จริงๆมันไม่ใช่เดี๋ยวนี้แต่ก่อนก็เป็น คือทั้งผู้ชายผู้หญิงเราก็ทำงานนะต่างคนก็ต่างมีภารกิจแล้วงานก็ไม่ใช่เบาๆงานมันก็จะหนักมากนะครับทำกันหามรุ่งหามค่ำ แต่ว่าถ้าเรายังอยากจะรักษาความสัมพันธ์ของคู่ชีวิตเราได้เนี่ยเราต้องไม่ยุ่งจนกระทั่งเราไม่มีเวลาให้เขาเลยครับ ต้องล็อกเวลาไว้อันนี้ผมเพิ่มให้เลยนะถ้าเราไม่ล็อกเราโดนงานแย่งไปเสมอ พยายามครับ เสาร์อาทิตย์เป็นไปได้ อยู่กับครอบครัวดีกว่า ถ้ายกเว้นว่าโอเคแหละก็วันจันทร์ถึงศุกร์เราก็อยู่กับครอบครัวอยู่แล้วอันนั้นเสาร์อาทิตย์อยากจะต้องไปทำงานทำธุรกิจอะไรบ้างก็โอเคแต่ถ้าเกิดจันทร์ถึงศุกร์มันทำงานตลอดเวลาแทบไม่เจอหน้ากันเอางี้ดีกว่า กลับมาภรรยาก็หลับแล้วหรือสามีก็หลับแล้วตอนเช้าก็เราก็ต้องตื่นแต่เช้าไปก่อนอะไรเงี้ย เสาร์หรืออาทิตย์อย่างน้อยๆก็สักวันนึงอะล็อกเวลาสำหรับครอบครัวไว้ ถ้าไม่ล็อกมีปัญหาแน่ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้คุยกันเนี่ย แล้วมันจะเป็นคู่ที่แบบ ผมว่าระยะสั้นมันพอไหวแหละคือช่วงนี้งานยุ่งนะเราอาจจะไม่มีเวลาให้กันมากนักนะใช่แต่ว่าระยะยาวเป็นปีๆเนี่ยความสัมพันธ์มันดียากนะครับถ้าเราไม่ได้มีเวลาให้กันเลยแล้วยิ่งอีกคนนึงนี้อีกคนนึงในบางช่วงนะช่วงที่มันดาวช่วงที่มันแย่ช่วงที่ต้องการคนพูดคุยแต่เราไม่เคยอยู่ตรงนั้นกับเขาเลยเนี่ย หลายคู่เลิกกันมาเพราะเหตุนี้เยอะเลยนะครับไม่ใช่ว่าไม่รักกันหรือว่ามีคนอื่นนะแต่ว่ามันไม่มีเวลาให้กันเลยนะครับเพราะนั้นบล็อกเวลาไว้ ผมถึงมี OKR ข้อนี้เลยนะจริงๆผมไม่ได้พูดถึงคู่ชีวิตอย่างเดียวนะผมพูดถึงครอบครัวทั้งหมดว่าผมต้องมีเวลาให้กับครอบครัววันหนึ่งปีหนึ่งสักกี่วัน เพราะไม่งั้นเนี่ยอย่างที่บอกเหมือนกันครับผมก็เป็นครับหลายคนก็จะเชิญอาจารย์เชิญบรรยายอาจารย์เป็นที่ปรึกษาอาจารย์นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยแล้วถ้าเราไม่รู้จักปฏิเสธนะครับได้ครับได้ครับได้ครับมันก็จะมีวันเนี้ยเสาร์ก็ได้ครับอาทิตย์ก็ได้ครับอาทิตย์เช้าอาทิตย์บ่ายอาทิตย์เย็นมันจะหมดครับผมก็ต้องล็อกครับว่ามันไม่ได้คือต้องไม่ได้แหละนะครับ อันนี้จะช่วยทำให้เราแบบดีขึ้นนะเพราะนั้นถ้าเกิดเรายุ่งเกินไปเราก็ควรจะหยุดนะครับลดลงบ้าง อันที่2ครับ เรารู้สึกเขาเรียกว่า จะเรียกว่าอะไรดีอะ ไม่รู้จักชื่นชมเขาอะต้องหยุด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 การกระทำแบบนี้นะ คือภาษาอังกฤษเรียกว่า take it for granted อะคือแบบเฮ้ยเขาคงรู้แหละว่าเราชอบเขาเขาคงรู้แหละว่าเราซาบซึ้งใจในสิ่งที่เขาทำให้เราเขาไม่รู้นะฮะถ้าเราไม่พูด เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราควรชมกันบ้างนะเราควรรู้สึกดีก็ควรพูดออกไป คำว่ารักไม่ต้องเก็บไว้นะบอกว่าโอ้ฉันจะพูดทีเดียวแบบ ในชีวิตฉันจะพูดครั้งเดียวตอนขอแต่งงานอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบนั้นนะครับพูดได้ทุกวันเลยฮะแล้วไม่มีใครเบื่อคำว่ารักหรอกเชื่อดิแต่พูดเนี่ยต้อง mean it นะคือไม่ใช่ว่าพูดแล้วตาเล่นมือถืออยู่อะไรเงี้ยอันนั้นมันไม่ได้ตั้งใจพูดนะพูดแบบตั้งใจจริงๆครับขอบคุณเขารู้สึกดีเขาทำอะไรดีกับเราขอบคุณเขาอันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีผมว่าหลายคู่บางทีเราที่บอกอะ take it for granted ก็คือเขารู้แหละนะไม่ต้องพูดหรอก ไม่แน่ ไม่รู้หรือบางทีเอาตรงๆนะครับรู้ก็ยังอยากฟังอยู่ดี เอาแหละรู้แหละว่าคุณรักผมแต่ก็ยังอยากฟังไหมที่เขาบอกว่าเขารักเรา มีใครมั่งครับว่า ผมขอนะอย่าพูดว่ารักนะมันไม่ชอบอะไรเงี้ยก็ถ้ามีก็โอเคแหละถ้าคู่คุณเป็นแบบนั้นก็คุยกันให้รู้เรื่องว่าขอร้องนะอย่ามาพูดนะว่ารักไม่มันฟังแล้วมันไม่ชอบเลยอ่ะแต่ผมว่าน้อยมั้งนะครับเราจริงๆคู่ไม่ใช่แค่คู่ชีวิตนะพ่อแม่ลูกบอกไปเหอะนะครับคำว่ารักอย่าไปเก็บไว้นานนะครับอันนี้ก็หยุดทำได้แล้วถ้าเกิดใครที่แบบ จะเรียกว่าไม่ค่อยได้ทำอ่ะก็ควรจะเริ่มทำในมุมนั้นดีกว่า ข้อที่3นะครับ คือ ไม่ประนีประนอมเลย ไอ้เนี้ยหยุดทำได้เลย ผมเห็นเยอะเลย ที่แบบเอาชนะคานกันทุกเรื่อง ฉันแพ้ไม่ได้อะฉันเป็นคนที่แบบ ไม่รู้แหละฉันต้องชนะเสมอ ถ้า mindset ของการเป็นคู่ชีวิตคือการเอาชนะกันเนี่ยอยู่ด้วยกันยาวลำบาก อาจจะอยู่ได้ก็ได้นะแต่อยู่ด้วยความรู้สึก ทะเลาะกันทุกวัน ผมไม่ได้บอกว่าห้ามเถียงกันเลยเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่คนจะอยู่ด้วยกันและห้ามเถียงกันเลยอ่ะ แต่คุณจะเถียงกันเพื่ออะไรอ่ะบางเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมันเป็นเรื่องที่ คือไม่ควรค่าต่ออารมณ์ของทั้งคู่อ่ะแต่ผมว่าเรื่องพวกนี้มันทีมันแก้ยากตรงที่มันเป็นนิสัยของแต่ละคนมาตั้งแต่เด็กด้วยนะคือบางคนแพ้ไม่ได้จริงๆแล้วเกิดแพ้ไม่ได้เจอแพ้ไม่ได้ฮะกลายเป็นมวยคู่หยุดโลกเลยอ่ะเพราะว่าแต่ละคนไม่เคยแพ้มาก่อนในชีวิตแต่เราไม่อยากให้มันเป็นมวยคู่หยุดโลกที่มันเป็นความสัมพันธ์ของเราจริงไหมครับ ยอมได้ยอมเหอะเอาจริงคือผมไม่ได้บอกว่าผู้ชายต้องยอมผู้หญิงหรือผู้หญิงต้องยอมผู้ชายไม่เกี่ยวครับแต่ว่าถ้าเรารักกันจริงเนี่ย compromise ก็คือการประนีประนอมหาทางออกร่วมกัน แล้ว สมมุตินะบางคนอาจจะผิดบางคนอาจจะถูกเรื่องนั้นไม่ใช่ประเด็นหรอกครับ คนที่สมมุติว่าอีกคนนึงยอมเราแล้วเราถูกเขาก็เลยยอมเราก็อย่าไปเยาะเย้ยเขานะ ไปเยาะเย้ยเขาบอกว่าเป็นไงล่ะฉันบอกแล้วเป็นไงเป็นไงมีความสุขเหลือเกินในการเอาชนะคู่ชีวิตเนี่ยทำไปเพื่ออะไรครับ สะใจไงอาจารย์ดีไหมล่ะครับสะใจรู้สึกดีไหมครับ รู้สึกดีสิอาจารย์ อาจจะดีครับแต่ต่อไปท่านอาจจะรู้สึกดีอยู่คนเดียวครับเพราะว่าไอ้คนที่แพ้คนที่เขา พูดไม่ออกเขาก็อึดอัดเก็บความแค้นไว้แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเอาใหม่ หรือไม่เอาแล้วฉันเบื่อรำคาญจากชนะใช่ไหมเธอก็อยู่ของเธอไปคนเดียวเถอะฉันไปละ ผมว่าก็จะเป็นอะไรที่มันน่าเสียดาย กับการเป็นคู่ชีวิตนะครับ อันที่ 4 อันนี้จริงๆคล้ายๆเมื่อกี้ผมบอกว่าให้ บางคนไม่รู้จักยอมเนี่ยอันนี้เป็นอาจจะเป็นสาเหตุเลยข้อที่ 4 คือพฤติกรรมที่เราควรหยุดทำนะก็คือต้องถูกตลอดเวลา ฉันผิดไม่ได้ ผมก็ไม่รู้นะบางคนเนี่ยวันก่อนไปอ่านงานใครไม่รู้ต้องขออภัยถ้าเกิดเจ้าของงานฟังผมด้วยนะแต่ว่าประเด็นคือ เขาบอกว่าเคยสังเกตไหมบางทีเนี่ย คนนอกบ้านเนี่ยนะเรายอมหมดเลย ผิดก็ยอมหัวหน้าเนี่ยบอกครับผมผิดเองครับไปเจอเพื่อนฝูงเฮ้ยเราผิดเองนะเว้ยอะไรเงี้ย แต่ในบ้านนี้ ฉันไม่เคยผิด มันอาจจะเป็นปมก็ได้นะคือเนื่องจากโดนกดดันมารอบทางอ่ะที่ทำงานฉันตัวเล็กนิดเดียวฉันไม่เคยถูกเลยสักอย่างเลยก็เลยมาออกกับที่บ้านครับ ฉันต้องถูกเสมอโอ้ยที่บ้านนี่เกรี้ยวกราดมากใหญ่ที่สุดไม่ยอมใครทั้งนี้ทั้งสิ้น อย่าเลยครับ คือจริงๆจริงๆการถูกผิดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าห้ามคิดเลยนะ แต่ว่าคิดว่าผมเคยพูดเรื่องนี้ไปทีนึงแล้วแต่อาจจะนานแล้วขอพูดอีกทีแล้วกันว่าเราต้องการ เป็นคนถูกหรือเราต้องการความสุขครับ ถ้าต้องการเป็นคนถูกนะสู้มันทุกเม็ด จัดมันทุกเรื่อง ฉันผิดไม่ได้ฉันต้องถูกเสมอ แต่ความสุขอาจจะไม่มีนะครับ ผมยกตัวอย่าง คือผมไม่ได้บอกว่าไอ้อย่างนั้นอาจารย์อยากได้ความสุขอาจารย์ก็ต้องทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่าเปล่านะครับท่านต้องเลือกเรื่องอะเลือก battle อะ battle คือสงครามอะถ้าจะต้องมีสงครามมันต้องเป็นสงครามที่คุ้ม เช่น คู่ชีวิตเราไปทำอะไรที่มันผิดมากๆแล้วเรายอมไม่ได้แล้วเราต้องบอกเขาให้รู้เรื่องอันนี้เข้าใจแต่ว่าไอ้ที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มันไม่ใช่เรื่องเป็นสาระเลยครับ ที่ผมเคยยกตัวอย่างขออนุญาตพูดอีกทีก็แล้วกันนะ สมมุติว่าเราขับรถไปกับภรรยาเราอะสมมตินี้มองในมุมสามีนะแต่จริงๆมองในมุมภรรยาก็ได้นะมุมใครก็ได้ เสร็จแล้วเราบอกว่า กลางวันไปกินอาหารญี่ปุ่นกันไหมคุณบอกว่าคุณชอบกินอาหารญี่ปุ่นอะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะเราไปกินกันไหม ภรรยาพูดขึ้นมาบอกว่า เอ้ย ไม่เคยบอกชอบเลยนะอาหารญี่ปุ่น ฉันเนี่ยอยากกินอาหารจีนมากกว่า อ่ะ จังหวะนี้ละ สามีคิดในใจก็สัปดาห์ที่แล้วบอกนี่หว่าว่าชอบอาหารญี่ปุ่น มั่นใจว่าบอกแน่นอน ถ้าสามีต้องการเป็นคนถูก สามีก็จะสวน ไม่สัปดาห์ที่แล้วคุณนะบอกเองว่าอาหารญี่ปุ่น ผมฟังได้ชัดเจนญี่ปุ่น ไม่มีจีนเลย ไม่ได้เกี่ยวเลยจีน นี่คือมุมของการอยากเป็นคนถูก แล้วมั่นใจด้วยว่าฟังมีคำว่าญี่ปุ่นแน่นอน ภรรยาจังหวะนี้อีก ฉันยอมไม่ได้ เธอจะมารู้ได้ไงว่าฉันพูดอะไร ฉันเป็นคนพูด ฉันจำได้ดีกว่าเธออีก เธอนั่นแหละไม่ได้ฟัง เขาก็จะสวนกลับมาเพราะว่าต้องการเป็นคนถูก ไม่เคยพูดญี่ปุ่นเลย ฉันพูดจีนตลอด ไม่มีฟังผิดแล้วก็เอาไปทึกทักเอง บอกว่าญี่ปุ่น สามีของขึ้น เฮ้ย ผิดก็ยอมเลยวะ อะไรวะ บอกญี่ปุ่นแล้วมาพูดจีน คือผิดแล้วไม่ยอมรับผิดนี่น่าเกลียดมากนะ ฉันต้องชนะ เพราะฉันมั่นใจว่าฉันถูก ภรรยามาอีก เธอจะมารู้เรื่องฉันได้ยังไง ฉันพูด ฉันรู้ดีกว่าเธอ เธอไม่เคยฟังอ่ะ แล้วไอ้คนที่ผิดแล้วไม่ยอมรับนั่นมันเป็นเธอ ทะเลาะกันเละ เรื่องเป็นเรื่องไหม ไม่ได้เป็นเรื่องเลยนะ มันจะจีนหรือญี่ปุ่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันเกี่ยวอะไรไหม ไม่เกี่ยว ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะมีความสุขเนี่ย conversation มันจะจบตั้งแต่แรกแล้ว สมมุตินะสามีบอกว่าไปกินอาหารญี่ปุ่นกันไหม เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเธอบอกเธออยากกินอาหารญี่ปุ่น ภรรยาบอกว่า เอ้ย สัปดาห์ที่แล้วเราไม่ได้บอกนะอาหารญี่ปุ่น เราอยากกินอาหารจีน ถ้าอยากมีความสุขไม่ต้องเป็นคนถูกก็ได้ในเรื่องนี้ สามีบอกเอ้าเหรอ เอ๊ะทำไมผมจำว่าญี่ปุ่นวะเอาเป็นว่าอยากกินญี่ปุ่นไหมล่ะ ตอนนี้สัปดาห์ที่แล้วคุณอาจจะพูดจีนก็ได้ ผมอาจจะฟังผิดก็ได้ แต่อยากกินญี่ปุ่นไหมล่ะ ภรรยาบอก ญี่ปุ่นก็ได้ น่าจะอร่อย จบไหม แล้วกินอาหารแบบมีความสุขไหม ลองเลือก battle นะ คือไม่ใช่ฉันจะต้องเอาให้มันหน้าหงายเว้ย มันพูดแล้วมันแบบ มันบิดคำ มันไม่ยอมรับ มันเอาให้มันจับให้มันคันให้ตายเลย วันหลังนะ จะแบบอัดคลิปไว้อะไรเงี้ย คุณทำไปเพื่ออะไรอ่ะ มันไม่จำเป็น ผมถึงบอกว่าแยกแยะนะ คือถ้าเป็นบางเรื่องที่มันเป็นบางเรื่องที่มันซีเรียส มันส่งผลเสียต่อครอบครัวเรา โอ้ อันนี้จะต้องหาคน ต้องเอาให้ชัดว่าอะไรผิดอะไรถูก คุยได้ พูดได้ แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกเรื่อง แล้วส่วนใหญ่ไอ้ที่ทะเลาะกันเนี่ย คือเรื่องพวกที่มันไม่เป็นเรื่องแบบเนี้ย ถ้าใครทำบ่อยๆนะครับ เลิกเถอะ เอาเหอะเขาจะพูดอะไรช่างเขาเถอะ เอาเป็นว่าตอนนี้อยากกินไหมจบแล้วนะครับ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งถ้าทำอยู่พยายามลดพยายามเลิก คือการซ่อน ข้อด้อย หรือปัญหาบางอย่างไม่ให้คู่ชีวิตเรารู้ คืองี้ครับมันเป็นธรรมชาติเนาะเราก็อยากให้คู่ชีวิตเรารักเรา เราก็เลยมักจะพูดแต่สิ่งเฉพาะที่มันเป็นสิ่งดีๆของเราออกไปปัญหาหรือสิ่งที่มันเป็นข้อแย่เราก็จะเก็บไว้ แต่การทำแบบนี้กับชีวิตคู่เนี่ยมันจะเป็นชีวิตคู่ที่มีความสุขได้ยากเพราะว่าต่างคนต่างซ่อนอะไรบางอย่างอยู่อะแล้วบางทีมันก็เลยเถิดกลายเป็นการโกหกเป็นอะไรแบบนั้นเลย เช่นสมมุติว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบไปปาร์ตี้แต่ว่าแฟนเราชอบไป แต่เนื่องจากเราอยากจะไม่อยากให้แฟนเรารู้ว่าเราเป็นคน introvert เดี๋ยวแฟนเราจะไม่ happy ก็ทำตัวเหมือนกับว่าจะชอบไป แต่พอแฟนเราจะไปนัดไปปาร์ตี้ทีไรแล้วก็โอ๊ยโทษทีติดงานมั่งโอ๊ยโทษทีเราเผอิญมันเนี่ยนัดซ้อนพอดีหัวหน้าเรียกพอดีโน่นนี่นั่น ชีวิตแบบนี้มีความสุขไหมไม่มีความสุขหรอก ถ้าเราไม่ชอบเราบอกเขาเลยว่าเรามีปัญหาการไปปาร์ตี้เรา introvert มากเราไปแล้วเราไม่มีความสุขนะ แฟนเราก็จะได้รู้ไงว่าเขาไม่ชอบเพราะฉะนั้น ถ้าเขาจะตัดสินใจไปปาร์ตี้เขาก็อาจจะไม่ได้ชวนเราไปก็ไม่เป็นไรเพราะเราก็ happy อยู่แล้วที่จะอยู่บ้านหรือว่าเขาก็อาจจะไม่ไปปาร์ตี้บ่อยๆก็ได้เพราะว่าเขารู้ว่าแฟนเราไม่ชอบแต่การซ่อนไว้การปกปิดบางเรื่องไว้หรือแม้กระทั่ง mistake นะ เรื่องที่ผิดพลาดเช่นบางคนไปลงทุนคริปโตมาแล้วเจ๊ง บอกแฟนด้วย เขาจะได้รู้ บางทีเจ๊งไม่บอกครับเก็บไว้ครับ ไอ้แฟนก็ไม่รู้คิดว่ารวยคริปโตใช่ไหมก็ซื้อกระเป๋าใหม่ซื้อนู่นซื้อนี่เต็มไปหมดไอ้เราก็ น้ำตาไหลซึมแต่ว่าไม่กล้าบอกเขาอีกว่าเอาไปลงคริปโตเสียไปหลายแสนหลายล้าน อย่างนี้ไม่ดีครับคุยกันครับถ้ามันจะเจ๊งมันก็เจ๊งครับเอาแน่นอนเราอาจจะแบบ ไม่รอบคอบ อะไรก็แล้วแต่ที่เราทำพลาดไปอะ ไปเชื่อเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นบทเรียนเราครับแต่บอกเขาว่า เสียคริปโตไป 500,000 เสียไป5 ล้าน ก็ ไม่เอาอีกแล้วเนาะอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์มันจะดีเพราะว่าแฟนเขาก็จะรู้สถานะแล้วอุ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวเอากระเป๋าไปขายดีกว่าหรือว่าไม่ซื้อกระเป๋าใหม่แล้วเนาะเรายังไม่ค่อยมีเงินตอนนี้อะไรเงี้ยอย่างนี้จะดีกว่านะครับ มาถึงข้อที่6นะครับ คือพยายามเอาคืนแทนที่จะ ให้อภัย คือเราเป็นคู่ชีวิตเนี่ยเราควรจะเป็นทีมเดียวกันนะ เราไม่ควรจะเป็นศัตรูกันใช้คำนี้น่าจะเห็นภาพได้ชัด ถ้าศัตรูกันเนี่ยเธอทำฉันหนึ่งทีฉันต้องเอาคืน งั้นฉันเสียเปรียบ ฉันต้องจัดการเธอบ้าง นี่คือความสัมพันธ์แบบศัตรูกัน ถ้าเธอทำให้ฉันเจ็บใจ1ครั้งฉันต้องทำให้เธอเจ็บใจ2ครั้งฉันจะได้ชนะ แต่ถ้ามันเป็นทีมเดียวกันเนี่ยเราจะให้อภัย คนละแบบกันนะครับ ลองดูกีฬาก็ได้ครับ ถ้าเป็นศัตรูกันเนี่ยเขายิงประตูเรา1ประตูเราต้องไปยิงคืนเขาอีก1ประตูจริงไหมเพราะมันศัตรูกันไงเราต้องเอาชนะไง แต่ถ้าเกิดเป็นทีมเดียวกันเนี่ยเพื่อนเราทำประตูเข้าตัวเอง1ประตูเนี่ย เราไม่ใช่ว่าเอ้ยถ้าเพื่อนทำประตูเข้าตัวเอง1ประตูฉันต้องทำบ้างนะไม่ใช่นะ เราต้องไปปลอบเพื่อนให้อภัยเพื่อนบอกให้ไม่เป็นไรเว้ย ไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเราสู้ด้วยกันเว้ยเราเล่นกันต่อ เพราะนั้นเราเลือกได้นะครับ แล้วผมก็พูดอยู่หลากหลายตอนนะครับว่าการให้อภัยเนี่ยไม่ได้เป็นการช่วยเหลือคนอื่นนะครับ การให้อภัยจริงๆอ่ะคนแรกที่ได้เลยทันทีเนี่ยคือตัวเราเอง เพราะว่าจิตใจเราจะเบาครับ ใช่ครับคู่ชีวิตเราอาจจะทำอะไรผิดพลาดทำอะไรที่มันไม่ควรทำแต่ถ้ามันให้อภัยได้ให้อภัยเถอะ นะครับ แล้วเราถ้าเรายัง value ความสัมพันธ์ของเราอยู่เราอยากที่จะ go on เราอยากที่จะไปข้างหน้าอยู่ด้วยกันเรายังมี จะเรียกว่าอนาคตอยู่ด้วยกันอยู่เนี่ยการให้อภัยไม่มีอะไรเสียหายเลยนะ แล้วผมเชื่อนะครับว่าคนที่เราให้อภัยอ่ะเขาน่าจะได้เรียนรู้ระดับหนึ่งใช่ครับบางคนอาจจะบอกว่า อาจารย์มันไม่ได้เรียนรู้เลยให้อภัยมา3รอบแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่ถึงไม่ให้อภัยผมก็เชื่อว่าเขาก็เป็นเหมือนเดิมครับ ซึ่งตอนนั้นเราจะต้องตัดสินว่าจะอยู่กับเขาต่อหรือไม่อยู่นั่นอีกเรื่องนึงแล้วแต่ผมไม่เชื่อว่าการให้อภัยจึงทำให้เขาเป็นคนไม่ดีอ่ะผมไม่เชื่อว่าแบบนั้นนะครับ คือให้อภัยไม่ได้แปลว่าบอกเขานะครับว่างั้นคุณทำผิดต่อไปเถอะไม่ใช่นะเราบอกเราเสียใจ เรารู้สึกแย่มากที่เธอทำผิดแต่เราให้อภัยเธอนะ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่แล้วกันนะครับคนที่ทำผิดจะสำนึก จะรู้สึกแต่ถ้าเขาไม่สำนึกผมคิดว่าเขาไม่สำนึกถึงไม่ให้อภัยเขาก็ไม่สำนึกครับถึงเราบอกว่าฉันเกลียดเธอนะฉันไม่ให้อภัยเธอหรอก ผมก็คิดว่าเขาไม่สำนึกครับเขาก็ยังทำอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเปิดใจให้กว้างอย่างน้อยๆการให้อภัยก็เป็นการช่วยตัวเราเองได้นะครับ ก็วันนี้สรุปผมไม่ได้ยาวมากนะครับจะสรุปให้ฟัง6เรื่องที่คู่ชีวิตควรจะเลิกทำนะครับเรื่องแรกก็คือยุ่งเกินกว่าที่จะมีเวลาให้กันนะครับเรื่องที่2ก็คือ ไม่รู้จัก ชื่นชมกันเรื่องที่3ก็คือไม่ยอมที่จะประนีประนอมกันเรื่องที่4คืออยากจะเป็นคนถูกเสมอเรื่องที่5คือซ่อนความผิดพลาดหรือซ่อนความลับอะไรไว้นะครับและเรื่องที่6คือ จะเอาคืนอย่างเดียวไม่ยอมให้อภัยกันถ้าใครยังมีลักษณะแบบนี้อยู่เนี่ย แนะนำแล้วกันลองพยายามลดลงนะครับถ้าทำให้หายไปได้ก็จะดีนะครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่ออีกเรื่องนึงแล้วกันนะครับสำหรับผมขอรีวิวหนังสือเล่มนี้ยาวๆไว้ก่อนนะครับตอนนี้ 1000 plus Little Habits of Happy Successful Relationship ของคุณ Mark and Angel Chernoff นะครับแล้วเราพบกันครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.